ครับโดมอ๋อเฮีย จริงๆจะเดินไปก็เดินไปได้นะเนี่ยมันมีแค่นี้เองนะเนี่ย อ๋อมีคาเฟ่มันอยู่ตรงนู้น
มีอยู่มีหลายโซนอยู่
มีเป็ดด้วย
บัฟฟาโล
ควายเผือก
เอาไปโล
ตะกี้เจอนกอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้ถ่ายรูปมา
ซาซอย ฮัลโหล
สีเขาแดงมากเลยครับดูดิ
ฮัลโหล สวัสดีครับ งง
นี่ แดงแดงไม่รู้ทำยังไง
ฝนตกวันนี้
ฝนตก ก็ดีไงไม่ร้อน สบายนะเฮ ร้อนป่ะ
ปลาต้นนั้นเขาปล่อยฟรีเลยเหรอตรงนั้นน่ะเห็นไหม
เฮ้ยนั่นก็ไปนู่นเลยตัวนี้ก็ปล่อยฟรีนะไม่ได้ล็อกขา แต่ไม่รู้ว่าเขาเขาตัดปีกกระเป๋าจะตัดช่วงปลายๆของปีกกับนกก็จะบินไม่ได้ นี่ขึ้นไปนู่นละ คงตัดปีกแหละ
น่าจะเป็นไม่ได้มั้งเพราะว่า
พอเรา ขึ้นรถกอล์ฟแล้วนะครับที่นี่รถกอล์ฟคิดชั่วโมงละสามร้อยนะครับ ข้างๆก็จะเป็นต้นปาล์มหมดเลยนะครับนี่ก็ปาล์มเหมือนกัน แต่ปาล์มไม่เหมือนกันนะครับคือลำต้นเนี่ยไม่มีเกล็ดต้นนี้ก็จะมีกาบเยอะกว่านะครับ ตอนนี้ก็ฝนตกพอดีเลย
มาโซนรถรถรถเนี่ย
มาข้างในได้เลย เฮ้ยนี่ไงตัวสีเทา
ตรงนั้นดีกว่าตรงนั้นตรง
เนี่ยให้ให้
นี่
นั้น
เซ่ดีกว่า
เนี่ยตัวยักษ์
ทำไม
ตัวยักษ์
ให้กันเลยครับ
เจ็บเจ็บนะ
ไม่กินไม่กินแบบนี้เบาๆไม่โดน
ใหญ่มากเลย
อ่ามันจะเกาะ
หยิบเองด้วย
โอ้ยเจ็บ คุณ
โอ
เออไม่ไม่ไม่เจ็บไม่เจ็บ
้
ไม่เจ็บเหรอ ไม่เจ็บไม่
แล้วเราจับตัวมันได้ไหม
เนี่ยจะจับ
จับไม่ได้
ไม่ต้องว่าให้
มันกัด
มันแกะตูดเลย
ไม่แต่ไม่ก็ให้ได้ครับ
โดมตัวนี้ตัวนี้โดม
สีแดงก็ให้ได้สีแดงก็เดิน
อ่า
อุ้ยมีอีกตัวหนึ่งนี่มาอีก
เดินมาขอ
ใกล้ๆมันโดมเดี๋ยวมันตก
สูงหน่อยสูงหน่อย
สูงๆ
ต้องกลัว
เนี่ยหน่อยให้นะ
ที่พื้นเลยโดม
ตัวนี้เชื่อใจดีมากเลยเหมือนแบมือไว้ มันกินเบาๆไม่โดนมือ อ้าว
เอาไปทั้งอันเลยอ่ะ
คือเราให้แบบนี้ มันยึดหมด
อ๋อแล้วมัน มันมันมันเอาไปทั้งอันแต่มันไปหนีบไว้นะ ดูดิ เฮ้ยเก่งจังเลยอ่ะ
แย่งกันเลยแย่งกัน
เออ ชื่ออะไรอ่ะ
โอ้ยแย่งกันเลยเขากินของ
รู้ไหม
แล้วโดมแบบไม่เอามาให้
เอาไปทั้งแก้วของเราเลย แล้วมือจับเหมือนคนเลย ตัวใหญ่มากเลยสีน้ำเงินเปี้ยนเลย ทำไมเขาต้องเอานี่แรปไปตัว ตัวกิ่งไม้ไว้ด้วยครับเนี่ยรู้ไหมมันจิกเล่นเหรอ
จะลีโลปักกะลัน
นี่ตัวใหญ่มากเลยนี่ตัวตัวตัวแบนนะเดี๋ยวก็จะมีตัวหนึ่งตัวใหญ่สีน้ำเงินเหมือนกัน ไป โดนคนตัวอื่นร้องแล้ว
นี่เห็นแล้ว
นี่นกแก้ว
ดัง
โอ้ยนั่นฉี่เหรอ มันฉี่กันมันมันกินน้ำกัน นี่เหมือนเหมือนโรงเรียนอนุบาลเลย อ้อ อ้ออ้อเต็มเลยโอ้
เอ้
เข้าคอ
เอ้
โอ้เต็มเลยบินกันใหญ่เลย อ๋อนี่น้ำน้ำ
ตัวใหญ่แดง
เล่นน้ำกัน
เอาหมดเลย
โอ้ยมันสนุกเลยเล่นน้ำกัน
เอาตัว
นี่ ตัวสีน้ำตาลได้สีเทา บินจู้เลย ไม่แปลกจังแจ๋วด้วย ไม่มีกลิ่นขี้แต่ขี้ก็มีนะ ไปดูตัวอื่นสิ เออดีจังเลย เด็กๆน่าจะมาแล้วมีความสุขกันนะครับ อ่านี่อยู่นี่ตัวที่ตะกี้บินมา นู่นสีเทา สองตัวละ หมดแล้วนี่ชอบอยู่สันโดษเลย เนี่ยหนึ่ง สอง สามสีเทาเขาอยู่แยกกัน
โอ้ยสีเทา มันไม่อยากกินข้าวเลยอ่ะ
คงไม่อยู่มั้งโดมหมดยังอ่ะหมดแล้วไปแล้วเราไปพอยอื่นกัน
เออไม่มันเกาะแล้วมามาถ่ายรูป
มันเจ็บ
ให้มันเกาะแล้วมามาถ่ายรูป
ทะเลาะกันละทะเลาะกันละ
สนับแขน
ไหนไหนเข้ามาแล้ว
มา
ไม่โดมเร็วไหนๆเข้ามาแล้ว
มันเจ็
เอาไปยืนไปยืนใกล้ๆ
บ
เราเราร้องยังอ่ะ
มันก็ได้
เราร้องยังอ่ะ
เอามาทำเองก่อนมาทำให้ลองดูก่อนเลยที่เราไม่กลัว
มา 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 มาเร็ว
มันไม่กระโดดมือ มาถ่ายเลยมาถ่ายเลยก่อน
เอาเร็ว
กลัวกลัวนก โดมกลัวไปหมดเลย
เนี่ยเอามือไปแล้วมันก็จะ
เล็บมันแหลม
ลูกนกขึ้นไปข้างบนครับ ลูกนก
ลุงโดมมองไม่เห็นทางนะครับอายุเยอะละใส่แว่น เอาเหน็บบนหมวกก็ได้โดม พัน พาเลต breeding room breeding แปลว่าการผสมพันธุ์นะครับ โอ้ยนี่ไง พี่เดี๋ยวไปดูไข่สักทีว่าไข่ตะกี้มันของใคร
สนใจซื้อ
ซื้อนกไป งดใช้แฟลชนี่โดม เบบีแล้วเขาใช้อะไรเป็นตัวทำความอุ่นนะ ไม่มี นี่เบบีแต่มีแค่ตัวเดียวเอง
แล้วก็มีเบบีตรงตรงนู้นเป็นเป็นแบบ
นี่นกแก้ว parrot นี่ไงชื่อเพื่อนเลย parrot อุ้ยเต็มเลย
ตรงนี้มันไม่มีฝน
ลงดีนะ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ นี่นกเหรอ ทำไมมันน่าเกลียดอย่างเงี้ย เฮ้ย
ก็บอกมาก็บอกว่ามันยังไม่โตสุดนะ
อ่ะหมดละอ่ะลงกันดีกว่า
ดีนะ
นี่เป็ดหรือเปล่าเนี่ย
จะใส่ไปใส่
เออเป็ดเป็ดจริงๆแต่เป็ดขายาวเหมือนไก่
เพศเนี่ย
เป็นอะไรก็ไม่รู้ขายาวจัง นี่มีสระน้ำครับโอ
อื้มทางลง
แม่รู้สึกเวียนหัวเวียนหัวไงไม่รู้สงสัยคนขับรถจะเมาทางนะว่าเนี่ยเลี้ยวไปเลี้ยวมาเลี้ยวมาอย่างเงี้ยตรงๆไม่ได้
ป๊าป๊า
นี่กรงอะไร นกยุงอินเดีย ใส่กลับบ้าน ไม่เห็นตัวเลยเฮ้ยนี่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 
ไม่มี
เห็นหัวอยู่
นาคอนด้าปะนั่น
นี่ตัวอะไรนะไก่ฟ้าเรดดี้ โอ้ยทำไมขับรถอย่างงี้ <laughs> กี้แกล้งกี้แกล้ง
อาหาร อาหารเขามีเยอะมากเลยแบบว่าดูดิอาหารเยอะมากเลย
กี้แกล้งทุกทุกทุกกรงเขาใส่ไผ่เข้าไปนะ
เดี๋ยว
น่าจะให้ร่มเงามากกว่า
ลองรถนะ
นี่จะเราเลี้ยวซ้ายหรือจะเลี้ยวขวาดีอะ
เอ่อตามป๊าป๊าเลย
ขวาก็แล้วกัน
เลี้ยวซ้ายเถอะไปเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวานะ
ขวาก็แล้วกัน เร็วๆเดี๋ยวรถมา ตามเข้าไปเลยแล้วกัน อย่าอย่าอย่าเราไปของเราไปของเราเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปชนกันตรงนู้นอีกลูก นี่เขาขับรถหรือเขาขับแรลลี่วะ มันก็
ผมยังไม่มี driving license
นี่เคยได้แล้วไงได้ที่อีเกียไง
โซนกวางนะ โซนกวาง
นี่นกแก้วเฮ้ยนี่เข้าไปในนี้ดีกว่าเพื่อนๆ
โอเคเราหาทางจอดก่อน
เดี๋ยวหาทางเข้าก่อน
และทางจอดด้วย
โอ้นี่ปาล์มเต็มเลยนะ
อืม
อ้าวเข้าไม่ได้แต่มันไม่มีนกข้างในนะ
อืมจริงไม่
ไม่ไม่มีนกอ่ะ
งั้นต้องไปตามทางแล้วกัน
ไปตามทางก็แล้วกัน
โอ้โหทางคุบครับ
โอ้น้ำพุ อืมก็ถือว่ามาขับรถไฟฟ้าเล่น
แล้วดินี่มันรถกอล์ฟไม่ใช่รถจริง
นี่เราขับรถกอล์ฟกันอยู่นะครับเนี่ย
นี่มันทางทางเจ้าหน้าที่ปะเนี่ย
อืม
ใช่หรอก
สวนกวางอะไรอยู่ไหนมันมีอาหารกวาง
นี่ปาล์ม
ก็อาหาร
เป๊ะเลยมาทางเจ้าหน้าที่แน่นอน
ปาล์มเขาปลูกเขาปลูกถี่ยิบเลยอ่ะ
มันหาอาหารเป็ดอาจจะต้องเข้าไปชม โดน
โอ้ดีนะตัดสินใจไม่เอาจักรยานมาปั่นกันเข่าเข่าเข่า
ขึ้นสะพานเลย
เข่าสึกแน่เลย
ร้อน
ลมรู้แล้วทำไมถึง ถึงรถกอล์ฟมันแพง นั่นไงกวาง
เออไป
เลี้ยวซ้าย
ลูกกวาง
ไปให้อาหารกวางเดี๋ยว
ขับขับสักรอบหนึ่งก่อนไหม
เอ่อไปทำ activity ที่มันน่าสนุกก่อนน่าจะดีกว่า
ไปเวลาไม่พอป๊าป๊าขึ้นซ้ายเลยโดขึ้นไหวเปล่า
อ่ะได้ครับได้ครับได้ครับ ได้ครับ
ไปนะ
ไม่ได้หรอก
กด กดขึ้นกด เบาๆกด
ใจเย็นๆนมรู้
โอ้โหกวางเต็มเลยทางเข้าอยู่ไหนเนี่ย
ปล่อย รอ ไปจอดข้างนอก
อ๋อทางนี้อันนี้ทางเข้าอยู่นู่น
ไปจอดตรงถังขยะ
ตรงหน้าป้ายเลย
ทางลงแฮะ
ยี่สิบบาทแต่ไม่ต้องลง
อาเบ อ่ะเราเราเราเซตตรงนี้ก่อน เจ๊เขาเขาเขาเลนกลางเลนกลางเลนกลางนะมันถอยหลัง
อ๋อ
โอเค ดูเขากวางสิ
เราชอบตัวนี้อ่ะเขาเขายาวดี
ตาก็สวยอืม
ก็ตัวนี้ขอเยอะ
มีตัวเล็กอยู่ข้างหลังโดมด้วยอ๋อว้าวว้าวว้าวโอ้โหกรีดการ์ดด้วย
ให้อันไม่ขอ เออมันตามเรามาตลอดเลยอ่ะตัวนี้ต้องเห็นมีแค่คนเดียวอ่ะ
บอหลุดบอยไปแล้วเนี่ย
คนเดียว เออเราใช้ของโดมหมดแล้วอ่ะต้องใช้ของหมามาแล้วอ่ะ
อ่ะเอาของป้าป๊าไปก็ได้
เออว่าช่วยเอาคนนี้ออกได้ป่ะมัน <laughs> ตามเรามาทุกที่เลย
ไม่ได้เขาก็รักโดมทุกคนก็รักโดมไง
ก็โดมมีอาหารอ่านอ่ะ อ่ะเอาไป
อืม เด็กๆมีความสุขมากครับ
เออมามาช่วยเอามาเอาเอามาช่วยตรงไหนได้ป่ะโดนโดน
เก็บกันเลย
โดนโดนโดนนมล้อมอ่ะ มันอยากให้ตัวเล็กแต่ไอตัวใหญ่มันจะบังตลอด
โดมก็นั่งลงไปข้างล่างสิ
ตายแล้ว
ค่อยๆมุดสิ ค่อยๆมุดแล้วนั่งลง ไป
No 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 no
หันหลังหันหลังหันหลัง มันก็มองไม่เห็นแล้วค่อยๆมุดลงไปโดม
นี่เด็กแก้มยุ้ย
จะให้ตัวเยอะ
เด็กแก้มยุ้ยเร็ว อย่าให้มันกินกล่อง
นั่นไงแม้ทำสำเร็จจนได้
ตัวจิ๋ว ตัวจิ๋วมีสองตัว
ตัวเล็กไม่รู้จัก
ตัวนี้ตัวนี้
โดมปล่อยมันเลยครับอย่าอย่าเยอะกันครับเดี๋ยวมัน
โดมาถึงซ้าย
กระชาก
Who want the ชิ้นสุดท้าย
เอาแก้วมา
Who want the ชิ้นสุดท้าย
คืนลุงค่ะ เดี๋ยวตรงเขาบอกมีเป็ดอะให้อาหารเป็ด
ไป next station
ถามเขาได้ตรงไหน
ตัวนี้ยังไม่ได้กินเลย
กินแล้ว
พอกินแล้ว
เรียบร้อย
ล้างมือก่อนครับ
Where
ดีไซน์อยู่
โอ้โอ้โอ้
กวางดาวนะครับ แล้วก็กวางดาวมีสีน้ำตาลอมชมพูนะครับ มีขนาดหัวไหล่ เก้าสิบ เซนนะครับ น้ำหนัก แปดสิบห้า โล โอ้ตัวใหญ่มากเลย มีอายุ แปดถึงสิบสี่ ปีครับ นี่เราอยู่ของแพะแล้วนะครับ ก็จะมีแพะแองโกลา อ๋อ เขาเป็นแบบนี้นะ ทุกคน แล้วก็ตัวนี้แพะไทย อ๋อ แพะไทยเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะไม่มีเขาตัวก็จะมีอย่างนี้นะ ป้อนนมแพะตัวจิ๋ว แคนดูนะ ถ่ายรูป รูปหัว ต้องระวังมันกระกระแทกกระแทกเรานะ มาละ นี่ตัวจิ๋ว
ให้อาหารปลาตรงไหน
โอ้ยนี่ไงเต็มเลย โอ้โอ้ตึมเลย เราเป็นแพะหรือเราเป็นแกะ แล้วทำไมเขาต้องมีบล็อกบล็อกมากั้นไว้อะทำไมเขาต้องเอาแท่งๆนี้มากั้นไว้อะเดี๋ยว
เดี๋ยวมันทะเลาะกันมั้ง
ไม่รู้เลย
ตรงนี้น่าจะเป็นตัวดีมันให้อะไรเขาให้
แล้วระวังอันตรายจากการที่มันกระแทกนะ
อย่าอย่ากลัวมันไม่เปิดแสงอยากตามแดดแต่ว่าให้ตรงนี้ก็ได้นี่
ไม่ได้
น่าจะมีปลาอยู่
อืม
น่าจะตรงนี้มั้งให้อาหารป่า
ไปชี้อยู่แถวนู้นอาหารเป็ดอะเป็ดห่าน
นี่มีบ้านคนนอนด้วยนะ
ไอ้เม็ดเม็ดอะสีไม่เลยถามว่าให้ยังไง
มาบอกว่าอันนี้ให้อาหารปลาเนี่ย
นี่ นี่เรากลับมาที่เดิมแล้วนะ
ไม่ใช่
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เขาบอกเลี้ยวซ้ายนี่โด
สวนเป็ดห่านแปลก
ใช่
ฮะห่านแปลก
เลี้ยวซ้าย
โอ้ มันน่าคึกคักมากเลยนะเนี่ย
ไหนห่านไม่เห็นมี
ห่านอยู่สุดทางครับ แต่เป็ดไม่รู้ ห่านคอยาวเป็ดคอสั้น
ห่านกับเป็ดอยู่ด้วยกันห่านกับเป็ดอยู่ด้วยกัน
โดยทฤษฎีน่าจะอยู่ใกล้น้ำมากกว่านะ ต้องเลี้ยวทางนี้นะ
อืม
มันไม่มีป้ายมันเป็นรู้เหรอ
ปฏิบัติอยู่ที่ driver ครับเอ้ยดู driver ตัวแสบ
เนี่ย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  เนี่ยเนี่ย
นี่
เฮ้ยนี่นี่ชื่ออะไรนะ
เป็ดห่านฟลามิงโก้
ฟลามิงโก้
เป็ดอาหารฟลามิงโก้
นู่นน่ะ เจ้าหน้าที่อยู่นั่นมาเอาไม่ใช่ที่ตำรวจ
โอ้โห เต็มเลย นี่เขากั้นไว้เลยนะ เฮ้ย นี่เป็ด เป็ดอยู่ข้างใน
นี่นี่
เอาเข้ารูนี้
นี่ไงนี่ไงอาเบ
เข้ารูนี้ เข้ารูนี้
อาเบ
โอ้โห รู้จักการชิดชิดขอบด้วย
จอดยัง
แต่ก็ไม่ตรงดูดิ
จอดยังบอก เขาเขียนให้ถูก
เข้าเกียร์ว่างอ่ะลง นี่เป็ดเทศครับ ขาสั้น อ่ะไปซื้ออาหารก่อนเร็ว
อาหาร
อุ้ย เกือบสะดุด
อาหารอันนี้เป็นอาหารอะไรที่ให้มา
อุ้ยปลาดูน่ารักมาก
น่ารัก เป็ดจิ๋ว เฮ้ย มันทะลุออกมาได้ไง
ก็ตัวมันเยอะไงแล้วมันกัดใครไม่ได้อ่ะ
เข้าไปดูสิ
ปลาอยู่ตรงนู้นนะ
โอเค
เวลาเข้าเราก็เวียงแบงแบงไปข้างหนึ่ง โอ้ยเต็มเลย โอ้ย นี่เป็ดเทศนะ ตัวทิดเดียวเอง ลองจิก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 ใหญ่เลย
เออพอได้อาหารยังอ่ะเราจะตายอยู่แล้วเนี่ยมัน
โอ้ดิคอยาวมากเลยครับดูดิยังกับล่มเลยอะ เหมือนล่มเลยอะ แล้วปากก็เป็นไอ้นี่เลยนะแต่ตาเขานิดเดียว เอาเขาบอกไม่ใช่ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูตรงอื่นก่อน ขอโทษนะมาผิดจุด อ๋อนี่อยู่นี่ ลานกิจกรรมเขาเยอะจริงๆครับแต่เป็นกิจกรรมกลางแจ้งนะครับอ่ะนี่ต้นโอลีฟชั่ว นี่ครับมะกอกโอลีฟอายุประมาณพันปีนี่พันปีนะ เหมือนบอนไซเลย
ป้าจะไปหยิบของตามหน่อยเลยป้า
โอเคโอเค เราไปหยิบของให้น้องก่อนนะ กอกโอลีฟนะครับ แล้วต้นนี้อะไรเก้าร้อยถึงหนึ่งพันปี
ป้าป้า
เป็นมะกอกโอลิฟบอนไซ
ช่วยหน่อยมันกัดแรงมากเลยอ่ะ เนี่ยป้าดูดิป้าดูนี่ดิ
ใช่ใช่ห่านมันจะกัดเก่งครับ เวลาเราต้องหาจังหวะในการจับมันจับคอมันให้ทันนี่ห่านสีดำ เออห่านกับหงส์ต่างกันยังไงอะรู้ไหม
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อ๋อเขากินแหนเหรอ เขาให้กินแหน
คุยกัดตัวกัดเพื่อนด้วย
อ๋อสลิปสลิปสลิป
มันกัดเพื่อนตัวเองด้วย
นู้นก็มีอีกครับ
ก็จานเดียวกันเนาะ
สีขาว เฮ้ยมาแล้ว
เดียวกันใช่ไหมคะ
โดมมาแล้ว
อันเดียวกัน
มันเห็นปุ๊บมันมาเลย เออตรงนี้เย็นเลย เครียดเลย นี่น่าจะห่านมั้ง
วิววิว
อดมนั่งลงตรงนี้ดูสิเผื่อมันจะเข้าใจถูก
เขาก็ไม่มาหาเราเลยเว้ย
เราต้องเดินไปหาเขาอ่ะว่ายน้ำไปกันแล้วกัน เรียกกุ๊กกุ๊กใหญ่เลย
ไป
ตัวใหญ่มากเลยดูดิ
ต้องโยน ต้องโยนอาหารใส่มันปะเนี่ย
ไม่ยายายาเปลือง
โอ้
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวมันจะหาผู้กล้ามาตัวหนึ่งก่อนดม อ่ะเรานั่งดิโดนั่งลงสิ มันจะได้รู้ว่าเราจะให้มันกิน ดูสิจะมาไหม มาไหมมาไหม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วจรวดทางเรียบ
เติมเสริมมันเอาเขา เอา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 ทำดีไอ้
ตอนนี้อ้อมมาแล้ว
ไม่ถึงไอ้ดำมา
โอ้ตัวนี้มาเร็วจังเลย
ดำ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 
ปับปับปับโอ้พอสีดำมาตัวสีขาวไม่กล้าเข้าเลย
ต้องเอียงแบบมันมันต้องเอียง
มันกลัวมากเลย
ง่ายขึ้น
แสดงว่าเขาแบ่งโซนกันนะ ดำกับขาวเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยไม่กินของโดมเลย
กินใหญ่เลย
ต้องเอียงนี้ง่ายขึ้นประมาณนึงนะ โอ้โหมามา
โอ้ล่อกินในกระถางเลยแล้วกันอีกตัวหนึ่งก็พยายามเข้ามาดมอย่ามาดมแยกมากับหมามาอยู่ทางนี้สิ ระวังตกน้ำนะ
ตุ๊กขาวตุ๊กขาวมานี่ตุ๊กขาวตุ๊กขาว อ้าว
เราก็อยากกินเม็ดเหรอ
ไอ้ตุ๊ก
เขาไม่กิน
ไอ้ตุ๊กขาว ทำไมถึง
จักรยานต่อก็ได้นะครับฟรีเขามีจักรยานให้ นะครับ ก็อย่าลืมว่าเวลาเราเลือกจักรยานก็ดูลมดูสภาพเช็คเบรกนะครับ เบื้องต้น
โดนระวังรถนะ ถ้ามีรถมาก็
ครับ พระพิฆเนศทรงยืน พระปรางยืน
ถ่ายสี่คนเลยพ่อยืนอยู่ตรงนั้นก่อน
พระพิฆเนศทรงยืนนะครับ ฉะเชิงเทรา ใหญ่มากจริงๆครับทำจากสำริดนะครับ
มันเป็นแบบว่าความเชื่อเนาะ